นางรำกับนักเดินทาง Dancer and voyager ฉันชื่อเขมิกา เป็นนางรำอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในทุกๆ ค่ำคืนฉันจะออกมาร่ายรำให้กับแขก ที่มาเยือนที่โรงแรมแห่งนี้ได้รับชม งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้ามาอยู่วงรำ เมื่อบทเพลงดังขึ้นฉันก็ร่ายรำทันที ทว่าเมื่อมองไปยังผู้ชมฉันก็พบชายผู้หนึ่ง หน้าตาเหมือนคนเอเชียแต่พูดภาษาอังกฤษ คงจะเป็นคนจีนเสียกระมัง เมื่อเพลงจบเขาก็นำมาลัยมาคล้องคอฉัน กลิ่นหอมจากดอกมะลิและจำปีกรุ่น พร้อมด้วยธนบัตรสีเทาจำนวนหนึ่ง ฉันไหว้ขอบคุณน้อยๆ ตามมารยาท Can I take a picture with you? ฉันพยักหน้าน้อยๆ Yes. ฉันตั้งท่ารำพลางถ่ายรูปกับเขา I really like you. Can I have your Line ไอ ดี please? ชายหนุ่มยิ้มแย้มก่อนจะหยิบซัมซุงกาแล็กซี่ออกมาเจน คิว อาร์ โค้ดรหัสไลน์ให้ฉัน ฉันเอียงคอน้อยๆ ก่อนจะปฏิเสธเนื่องจากไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้า Sorry. เขาหัวเราะน้อยๆ ก่อนจะดึงมือของฉันไปใกล้ ฉันซุกอยู่ในอ้อมแขนเขาและตกลงและตกน้ำในสระบัวไปด้วยกัน ฉันอึ้งมาก ชุดพวกนี้มีราคา เป็นของที่ทางโรงแรมจัดให้ หากเสียหายมาฉันไม่มีปัญญาชดใช้ Please go to date with me tomorrow. ฉันโกรธมากจึงตอบกลับไปว่า You must pay for my clothes. Yes. ฉันผลักเขาออกไปทันทีก่อนจะเดินกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและกลับไปยังที่พักพนักงาน วันรุ่งขึ้นฉันใส่ชุดไทยสำหรับเป็นมาสคอตถ่ายรูปกับแขกที่ซุ้มดอกกล้วยไม้สวยงามที่ทางโรงแรมจัดไว้ คอยหยิบพวงมาลัยหอมคล้องคอคล้องข้อมือแขกเพื่อต้อนรับเข้าสู่โรงแรม ดาราเทวีเป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียง เป็นที่นิยมของคนไทยและต่างประเทศ ฉันได้ค่าจ้างวันละหนึ่งพันบาทสำหรับเป็นมาสคอตในตอนเช้า และได้อีกสามพันบาท ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ ส่งเงินให้ครอบครัวใช้เดือนละหมื่น หวังว่าน้องสาวของฉันจะเรียนจบได้งานดีๆทำสมความตั้งใจของแม่ซักที พอหมดกะของฉันจำนวนสี่ชั่วโมง ชายชาวจีนคนนั้นที่นั่งอยู่ตรงน้ำพุไม้แกะสลัก หรือปูนทาสีเป็นไม้ก็ไม่รู้ เดินเข้ามาหาฉันทันที งายขลาบคนซวย Please speak English. เขาหัวเราะน้อยๆ Are you on a break right? Yes. Come on.
เขาว่าพลางดึงข้อมือฉันไปทางสระว่ายน้ำและนั่งลงเก้าอี้ริมหาด For you เขาว่าพลางหยิบน้ำมะพร้าวให้ฉัน ฉันรับมากินน้อยๆ ก็หอมหวานชื่นใจดี สมเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงแรมห้าดาว What would you like to eat? Salmon Wellington ฉันสั่งของแพงเพื่อแกล้งเขาทันที Yes เขาหัวเราะน้อยๆ พลางเรียกบริกรมารับออเดอร์ เวลาผ่านไปนานพอสมควรก็เข้าใจว่าเมนูนี้คงทำยาก อาหารว่างอย่างถุงทองและกระทงทองมาเสิร์ฟก่อน พร้อมด้วยมะม่วงจิ้มน้ำปลาหวาน อีกฝ่ายลองกินน้อยๆ ก่อนจะเบ้ปากแล้วไสจานมาทางฉัน Awful. I don't like it. Can you have this for me? ฉันแสยะน้อยๆ ก่อนรับจานผลไม้มากินทันที แซลมอนเวลลิงตันมาเสิร์ฟแล้วครับ บริกรว่าพลางวางจานเวลลิงตันน่ารับประทานตรงหน้า พร้อมจานตักแบ่งสำหรับสองคน You first. ฉันยิ้มพลางตักแบ่งแซลมอนชิ้นโตลงในจาน รับประทานพร้อมกับซอสที่ให้มาทันที อร่อยจังเลย ฉันคิดในใจอย่างมีความสุข ว้าย เขากระชากฉันขึ้นไปบนตักจนส้อมที่จิ้มเนื้อแซลมอนและซอสเลอะที่แก้มของฉัน เขาเกลี่ยแก้มฉันน้อยๆ และเลียกินซอสที่เปื้อนหน้าฉัน ทำเอาฉันทั้งโกรธและอาย You ฉันเดินหนีไปทันทีก่อนที่เสียงเรียกเข้าเพลง โอ เอ็ม จี ของนิวจีนจะดังขึ้น ฉันควานหาโทรศัพท์มือถือที่เหน็บที่เอว อีกฝ่ายแย้มยิ้มเล็กน้อยก่อนจะบันทึกไลน์ของเขาเข้ามือถือฉัน ก่อนจะส่งคืนให้ฉันที่เดินย้อนกลับไปรับ Please text to me in your free time. ฉันบล็อกชื่อเขาไปทันที จองโมยองเดอะคิด ไม่ใช่คนจีนหรอ ยี่สิบสองนาฬิกา เสียงเพลงของโทรศัพท์ฉันดังขึ้น เมื่อฉันรับสายก็พบว่า Hi girl, do you miss me? เสียงกวนตีนแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจองโมยองนักเดินทางกวนประสาทคนนั้น What's your business? Just missing you. ฉันกดตัดสายทิ้งไปทันทีก่อนจะบล็อกเบอร์ วันรุ่งขึ้น When is your free time? ชายหนุ่มว่าพลางค้อมตัวเล็กน้อยมาจ้องตาฉัน ฉันหลุบตาต่ำ Are you shy? ฉันผลักเขาออกไปทันทีท่ามกลางเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ มีคนมาจีบทั้งทีทำไมไม่รับรักซะหน่อยล่ะ เผื่อได้สามีเป็นคนเกาหลีโอปป้าเลยนะ ยังกับหลุดมาจากหน้าจอ ฉันเบะปากเล็กน้อยก่อนจะเดินไปประจำที่ซุ้มกล้วยไม้ Hey miss, I really like you. Let me have a chance. เขาเอ่ยเสียงอ่อนติดจะอ้อน Please.
ฉันถอนหายใจเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยว่า Alright, then from now on, you must not bother me again. Cruel! ฉันแสยะยิ้มเล็กน้อยก่อนจะหมุนตัวจากไป ทันใดนั้นเอง หมับ ร่างของฉันถูกรั้งเข้าไปกอดจากด้านหลังพร้อมสัมผัสเปียกชื้นเล็กน้อยที่ข้างแก้ม You are already mine. ท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนรอบข้างทำเอาฉันเขินอายมากๆ รีบสะบัดตัวหนีกลับห้องพักไปในที่สุด